เพื่อไทยตอกบิ๊กตู่ผลงาน แปด ปีล้มเหลวทุกด้าน สิบ เรื่องผลงานโบดำ นายพัชระ พริษฐพันธ์ กรรมการบริหารและคณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยได้มีการกล่าวว่าตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าทีมเศรษฐกิจอ้างว่าทำมาเท่าไหร่อะไรสำเร็จมาแล้วบ้างอีกทั้งยังท้าให้มีการเทียบผลงาน แปด ปี สิบ ปีจึงอยากให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มีการหันกลับไปมองผลงานที่ตนเองทำไว้ซึ่งมีแต่ความล้มเหลวทั้งนั้นโดยอยากที่จะนำตัวเลขเศรษฐกิจที่พิสูจน์ได้ชัดเจนมาชี้แจงให้พลเอกประยุทธ์ได้สำนึกโดย แปด ปีที่ผ่านมาเป็นความล้มเหลวหรือเป็นผลงานชิ้นโบดำของพลเอกประยุทธ์อย่าปฏิเสธไม่ได้มี สิบ เรื่องดังนี้ หนึ่ง เศรษฐกิจไทยขยายตัวได้ต่ำสุดโดยเศรษฐกิจไทยตลอด แปด ปีขยายตัวเพียงเฉลี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเท่านั้นซึ่งเป็นการขยายตัวเศรษฐกิจที่ต่ำที่สุดทุกรัฐบาลที่ผ่านมา สอง หนี้ประเทศหรือหนี้สาธารณะของไทยสูงสุดจะทะลุกว่า หนึ่งร้อย ล้านล้านบาทในไม่ช้าสาเหตุมาจากการแจกเงินที่สเปะสปะใช้เงินแล้วเศรษฐกิจไม่ขยายตัวใช้เงินในงบประมาณทางทหารที่เพิ่มเติมมาโดยตลอดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์มากเกินกว่าเหตุ สาม หนี้ครัวเรือนพุ่งสูงเกินกว่า สิบห้า ล้านล้านบาทแล้วเพราะครัวเรือนไทยไม่มีรายได้จากภาวะเศรษฐกิจไทยที่ขยายตัวต่ำมาตลอดประชาชนจึงต้องสร้างหนี้กันมากขึ้น สี่ หนี้เสียจะเสียสูงสุดถึง สอง ล้านล้านบาท ทั้งนี้ยังไม่รวมหนี้เสียที่จะเสียในธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ ห้า คนไทยจนมากที่สุดถึง ยี่สิบ ล้านคน ตามที่พลเอกประยุทธ์ได้มีการแจกบัตรของคนจนรอบใหม่ คนจนไม่ได้หมดไปเหมือนที่ได้มีการคุยเอาไว้ หก ประเทศไทยมีความเหลื่อมล้ำมากที่สุดจนขึ้นอันดับหนึ่งของโลก คนไทยเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีทรัพย์สินรวมกันเท่ากับ หกสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สินรวมของทั้งประเทศในสมัยของพลเอกประยุทธ์ เจ็ด คนไทยเจ็บป่วยตายมากที่สุดจากการบริหารจัดการวิกฤตไวรัสโคโรนาที่ผิดพลาด แปด การศึกษาของไทยต่ำที่สุดเกือบรั้งท้ายของกลุ่มประเทศอาเซียน เก้า มีการทำร้ายร่างกายและจับกุมผู้ที่เห็นต่างมากที่สุดตั้งแต่หลังมีการปฏิวัติมาจนถึงการเลือกตั้งแล้ว และ สิบ การทุจริตมากที่สุดจากดัชนีความโปร่งใสนานาชาติปรากฏว่าประเทศไทยมีอันดับการคอร์รัปชันแย่มาโดยตลอด ห้า ปีติดต่อกัน